หุ้นวัฏจักรคืออะไร วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับกับหุ้นวัฏจักรหรือ Cyclical Stock นะครับ ก็คือเป็นหุ้นที่ขึ้นลงตามภาวะเศรษฐกิจนั่นแหละ พูดง่ายๆนะครับ ก็คือถ้าเราจับจังหวะถูกเนี่ยเราก็สามารถสร้างสร้างผลกำไรจากหุ้นวัฏจักรได้นั่นเองครับ อธิบายหุ้นวัฏจักรแบบง่ายๆก่อนนะครับ หรือ Cyclical Stock คืออะไรนะครับ หุ้นวัฏจักรก็คือหุ้นที่ มันมีการปรับขึ้นปรับลงตามทิศทางเศรษฐกิจนะครับ ช่วงไหนเศรษฐกิจดี หุ้นบางชนิดเนี่ยก็จะขึ้นนะครับ หรือลงนะครับ ก็ต้องมันเป็นลักษณะของไซเคิลเป็นรอบ ถ้าเราจับรอบได้ถูกเนี่ย เราก็สามารถที่จะเก็งกำไรจากหุ้นประเภทนี้ได้ครับ ซึ่งลักษณะของหุ้นที่เป็นหุ้น วัฏจักรก็เช่นพวกหุ้น น้ำมันนะครับ หุ้นสินค้า อุปโภคบริโภคบางตัวนะครับ หรือว่าถ่านหินเหล็ก หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นหุ้นที่มีราคาตลาดนะครับ ที่เราไม่สามารถไปควบคุมราคาตลาด หรือราคาสินค้าได้ด้วยตัวเองแบบนี้ก็จะถือว่าเป็น หุ้นวัฏจักรหรือหุ้น Cyclical Stock นั่นเองครับ ซึ่งหุ้นประเภทนี้ก็จะมีจังหวะในการขึ้น จังหวะในการลงเป็นรอบๆนะครับ ทำให้ราคาเนี่ยมีขึ้นมีลงเป็นรอบๆตามสภาวะตามภาวะเศรษฐกิจการลงทุนหุ้นกลุ่มนี้จึงมีความเสี่ยงที่สูงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อมาเงี้ยแล้ว แล้วราคาของหุ้นลดลงแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้านักลงทุนสนใจในหุ้นเกี่ยวกับหุ้นวัฏจักรหรือ Cyclical Stock แล้วเนี่ยก็อาจจะต้องมองจังหวะในการที่จะเข้าซื้อนะครับ แล้วก็ขายนะครับ โดยการติดตามการ เคลื่อนไหวนะครับของเศรษฐกิจอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำแล้วก็ใกล้ชิดนั่นเอง จะได้รู้ว่าจังหวะใดที่เราควรซื้อ จังหวะใดที่เราควรขายนั่นเองครับ คราวนี้หลายคนคงสงสัยต่อนะครับว่าหุ้นวัฏจักรนั้น คือหุ้นแบบไหนนะครับ หุ้นวัฏจักรโดยทั่วไปนะ ถ้าเป็นหุ้นวัฏจักรที่มีความผันผวนตามเศรษฐกิจนะครับ ก็พูดง่ายๆเป็นวัฏจักรมีวงรอบเนี่ย ก็คือพวกหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ เศรษฐกิจ เช่นหุ้นธนาคารนะครับ หุ้น อุตสาหกรรมรถยนต์นะครับ หุ้นเกี่ยวกับก่อสร้าง หุ้นอสังหาริมทรัพย์นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นหุ้นที่ มีความผันผวนตามเศรษฐกิจนะครับ ถ้าเศรษฐกิจแย่หุ้นพวกนี้ก็หล่น ถ้าเศรษฐกิจดีหุ้นพวกนี้ก็ดีนะครับ ซึ่งในแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีนะว่าในช่วงเศรษฐกิจแบบไหนเนี่ยดีตัวนี้อาจจะไม่ดีตัวนี้ ไม่ดีแต่ดีอะไรอย่างนี้นะ ก็ต้องดูแล้วก็จับจังหวะให้ได้ของรอบของมันนั่นเองครับ คราวนี้ถ้าเป็นกลุ่มประเภท หุ้นวัฏจักรประเภทพวก commodity นะก็คือเป็นพวกสินค้าที่มีราคาตลาดนั่นแหละพูดง่ายๆก็จะเป็นกลุ่มพวกหุ้นที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันนะครับเคมีปิโตรเคมีนะหุ้นพวกบรรจุภัณฑ์นะครับหุ้นพวกถ่านหินเหล็ก นะครับหุ้นพวกเกี่ยวกับสินค้าเกษตรพูดง่ายๆถ้าเกิดเป็น commodity พวกเนี้ยจะเป็นหุ้นที่มันมีราคาสินค้า ของตลาดมาควบคุมนะครับ ก็จะมีความผันแปรไปตามราคาตลาดนะก็จะทำให้ ราคาที่ถูกกำหนดมาทำให้ได้กำไรมากน้อยต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าใครจับจังหวะถูกก็สามารถที่จะทำกำไรจากหุ้นกลุ่มนี้ได้เหมือนกันนะครับ คราวนี้ ถ้าอยากจะลงทุนในหุ้นวัฏจักรเนี่ยก็คงจะต้องเป็นคนที่สนใจติดตามภาพรวมเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เข้าใจ วัฏจักรเข้าใจวงรอบเข้าใจ อ่าไซเคิลนะครับของธุรกิจหรือของหุ้นที่เราจะลงทุนนะรวมไปถึง ก็จะรู้จังหวะในการที่จะเก็งกำไรในการซื้อจังหวะในการขายนะครับก็สามารถที่จะ นำมา ลงทุนในเรื่องของหุ้นวัฏจักรแล้วก็สร้างผลตอบแทนได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น หุ้นประเภทหุ้นวัฏจักรเนี่ย ก็จะมีข้อดีนะถ้าใครสามารถที่จะติดตามเศรษฐกิจนะครับแล้วก็รู้รอบของมันเนี่ยก็สามารถทำกำไรได้อย่างไม่ยากเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถามว่ามีความเสี่ยงไหมมีนะเพราะว่าเวลาขึ้นก็ขึ้นเวลาลงก็ลงถ้าเราจับจังหวะถูกนั้นก็สามารถสร้างผลตอบแทนให้กับเราได้เป็นกอบเป็นกำนะครับแต่ถ้าเราจับจับจังหวะผิดเนี่ยก็อาจจะขาดทุนนะครับอาจจะต้องคัดลอสหรือว่าติดดอยไปนานเลยนะจนกว่าจะวงรอบถึงจะมาถึงนั่นเอง เพราะฉะนั้นหุ้นประเภทนี้ก็เหมาะสำหรับนักเก็งกำไรนะก็คงจะไม่เหมาะสำหรับการมาลงทุนในรูปของ ดี ซี เอ สักเท่าไหร่นะครับ ดี ซี เอ ก็คือ Dollar Cost Averaging นะครับเป็นการซื้อเพื่อเฉลี่ยต้นทุนเพื่อสะสมหุ้นที่มีโอกาสเติบโตในระยะยาวนะเพราะฉะนั้นแล้วหุ้นประเภทวัฏจักรหรือขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยก็ไม่เหมาะที่จะมาทำ ดี ซี เอ สักเท่าไหร่นะครับ ควรจะไปเน้นหุ้นที่มีการโอกาสในการเติบโตในระยะยาวมากกว่านะอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับของหุ้นวัฏจักรหรือ Cyclical Stock นั่นเองนะครับ